สวัสดีตอนบ่ายๆเที่ยงๆครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศ ไร่ใกล้ๆบ้านครับ มาดูดอกกระแบกด้วยครับ เขาเตี้ยๆน้อยๆตรงนี้เป็นเขาบ้านผมครับ อันนี้เป็นไร่มันครับ มันสำปะหลัง ผมก็ไม่รู้ว่าดอกกระแบกมันจะบาน บานมากๆตอนไหนครับ บังเอิญมา เห็นพอดีเลยครับ มันเป็นบริเวณกว้างครับ มันไปเรื่อยๆ ผมก็จับจุดไม่ได้เลยครับ กล้องอาจอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับ อันนี้คือ ไร่มันสำปะหลัง มีแต่หินทั้งนั้นเลย เขาที่เห็นตรงนี้มันเป็นเขาหลายลูกสลับซับซ้อนกันครับ มันจะไปอีกไกลครับ ที่ มันก็เป็นเขาติดกันนี่ครับ ที่ผมเข้าไปหลงนะครับ เคยเข้าไปหาหน่อไม้แล้วหลง หลายรอบแล้ว แล้วก็ทุกรอบ เขาเรียกอะไรฮะที่ว่า โดรนหรืออะไรที่ว่าถ่ายมุมสูง อุ้ยตกใจนกอะไรไม่รู้ เข้าไปแล้วมันรกครับหญ้าสูง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ ภาพมันสั่นครับเวลาซูม ปกติมันก็สั่นอยู่แล้ว ที่เห็นไกลๆนะทางนั้นเลยแหละครับ ไอ้ดอกไอ้ ดอกกระแบกครับ ตรงนี้สงสัยรถจะมาได้ครับ ต้องเป็นรถไถ ปีนี้ไอ้ไม่รู้ว่าหน่อไม้ออกยัง จะไปมั่วๆไม่ได้หรอกมันไกลเสียเวลาครับ ต้องถามคนอื่นก่อน ดูธรรมชาติข้างหลังครับ ผมละเบื่อเน็ต เสียเงินก็ใช้ไม่ได้ มันต้องถ่ายมุมสูงครับ ไร่ตรงนี้เป็นมุมสูงแท้ๆเลยครับ เป็นเนิน วันนี้ ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ แต่ก็ร้อนอบอ้าว ว่าพายุ ฟังข่าวว่าพายุจะเข้าครับ ฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์ละ ได้ยินคล้ายๆนกกระจาบร้องอยู่ข้างหน้า เหมือนฝนจะปล่อยๆหน่อยๆครับ ดินยังแห้งอยู่เลยครับ ดินยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ ที่ของป่าจะออก เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงนี้สักหน่อยครับ มันเป็นมุมกว้างครับ มันต้องมองสูงๆครับ สวัสดีครับ ถ้าโอกาสหน้าหาที่ดูเหมาะๆได้ผมจะพามาดูใหม่ครับ ฝนปล่อยลงมานิดหน่อย